สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ฝึกอ่านภาษาอังกฤษอ่านออกอ่านเป็นชัวชัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื่องจากว่าตำราในชุดนี้ถูกออกแบบเป็นพิเศษไม่เหมือนตำราไหนในโลกใบนี้นะครับ ครูไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ lesson หนึ่งจนไปถึง lesson ห้าร้อยพันหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ แล้วมันจะอ่านออกได้อย่างไรล้านเปอร์เซ็นต์ เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ใน lesson ที่สองแล้วนะครับคำศัพท์ก็จะมากขึ้นนะครับ ประโยคก็จะเยอะขึ้นนะครับ เราจะฝึกออกเสียงเป็นอย่างดีก่อน แล้วเราก็อ่านนิทานนะครับ ในคำแรกนะครับ b O Y ก็อ่านว่า oy รวมเป็น b oy boy นะครับ รวมทุกตัวอักษรนะครับ th ก็คือ th แล้วก็ e ก็เป็น th นะครับ th แล้วก็ e ก็เป็น th นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ ตัว r ก็เป็น r r กระดกลิ้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับ r แล้วก็อันนะออกเสียงเนเลยนะครับ อันนะก็กลายเป็น run นะ r อันนะ run นะตัวต่อมานะครับ s ก็คือ s แล้วก็ตัว e สองตัวก็อ่านเป็นตัว e แต่เสียงมันจะยาวนะครับ เราเรียกว่าตัว มันเป็นเสียงยาว e นะครับ แล้วก็ s กับ e ก็กลายเป็น c นะครับ อีกทีนะครับ b i boy s e s นะครับ ตัวนี้ออกเสียงเป็น the เลยก็ได้นะครับ r อัน run e c นะครับ ถัดมานะครับ เรามามาฝึกอ่านนิทานกันแล้วนะครับ E C อันนี้ออกเสียงไปเลยนะครับ the b I boy And A N ก็อ่านว่า and นะครับ เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ and แล้วก็ the and the อ่านทุกเสียงนะครับ อันนี้อ่านไปเลยนะครับ the แล้วก็ the og dog รวมทั้งประโยคนะครับ See the boy and the dog นะครับ อีกครั้งนะครับ See the boy and the dog ถัดมาประโยคที่สองนะครับ The b oy boy and the and the the og dog r un run อ่านนะครับ The boy and the dog run นะครับ คุณครูจะอ่านทั้งนิทานทั้งหมดนะครับ โดยไม่สะกดคำนะครับในรอบนี้ See the boy and the dog. The boy and the dog run นะครับ เราก็จบไปแล้วนะครับในบทที่สองนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเกิดความเข้าใจและก็สามารถออกเสียงได้เป็นอย่างดีนะครับ เราจะเข้าสู่บทที่สามในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกคนนะครับ